เล่นเอาฮือฮากันทั้งนครสวรรค์เมื่อนางเอกสาวโกอินเตอร์ปูไปรยา มาฟาดความสวยกับสาว สองพัน ปีสุนารีราชสีมา กับการรวมพลังกันคว้าพรีเซนเตอร์รัศการ แบรนด์ความงามที่ตอบโจทย์คนไทยและมาแรงที่สุดแห่งยุค ภายใต้การบริหารงานของบอสสาวสวย แอมรัศการ หรือที่รู้จักกันในนามแบรนด์คิวเซรั่มโดยงานนี้เองค่ะ สุนารีราชสีมา ในฐานะพรีเซนเตอร์คนใหม่ของคิวเซรั่มก็ได้จับสลากแจกรถยนต์โตโยต้ายาริส มูลค่ากว่า ห้าแสน บาท ให้กับผู้โชคดีที่เป็นลูกค้าของคิวเซรั่มด้วยค่ะ
เป็นโอกาสดีนะคะที่เราได้เปิด ฉลองนะคะในความสำเร็จที่ที่ที่ยิ่งใหญ่ในในครอบครัวของเรานะคะแล้วก็ เป็นการเปิด product ใหม่ด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีแล้วก็โอกาสดีค่ะ
อ๋อรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะจริงๆก็อ่ะเป็นอีกลูกค้าที่สนิทเหมือนกันปูปูรู้จักคนเยอะเนอะ <laughs> จะบอกว่าพี่แอมน่ารักมากก็ครั้งที่แล้วกลับเมืองไทยเดือนธันวาคมก็คุยกันแล้วพี่แอมก็บอกว่าพี่แอมมีผลิตภัณฑ์ผมตัวใหม่
ค่ะ
แล้วปูก็เลยตัดสินใจทำงานกับพี่แอม แล้วเป็นครั้งแรกที่มาบ้านคุณแอมโหปังมากนะคะ
ขอบคุณค่ะจะบอกว่าที่จะได้คุณปูไปรยาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะว่าอย่างที่ทราบดีอยู่แล้วคือคุณปูก็เป็นดาราฮอลลีวูดเลยนะคะก็ดีกรีเขาก็ไม่ธรรมดาแล้วก็วันนี้เขาบินมาเพื่อ
อืม
งานของเรานะคะแล้วก็ เขาจบงานเราก็จะบินกลับไปที่ แอล เอ เลยนะคะ
ว้าว
ค่ะ
ใช่ค่ะ คือทุกสินค้าที่ปูเอ่อเป็นพรีเซนเตอร์ตอนนี้ปูต้องลอง เพราะอย่างที่รู้ว่ามันทุกอย่างมันมีโอกาสที่จะมีกระแสโซเชียลอยู่แล้ว แต่ที่ปูเชื่อมั่นในสินค้าพี่แอมก็คือ ผลิตภัณฑ์ทำจากเยอรมันเป็นรกแกะค่ะ ที่ทำให้ผมนุ่มผมหนาขึ้น แล้วปูก็เป็นคนที่ต่อผมทำสีผมผมร่วงบ่อย แล้วก็ใช้ดีและกลิ่นหอมมากค่ะ
เป้าหมายก็คือเราอยากที่จะทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แล้วก็ให้ทุกตลาดสามารถจับต้องสินค้าของเราได้และที่สำคัญสินค้าของเราเนี่ยจะต้องเห็นผลจริงตรงปกสารสกัดที่เราใส่เนี่ยก็ต้องใส่จริงให้กับลูกค้าคือเราจะต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าแล้วก็ในอนาคตนะคะอย่างที่ทราบดีก็คือสินค้าเราเนี่ยไม่ได้ทำระบบตัวแทนจำหน่ายเราจะเป็นระบบหลังบ้านทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราอยากที่จะให้ทีมหลังบ้านได้เติบโตไปพร้อมกับเรานะคะแล้วก็ก็ยังมองในเรื่องของการส่งออกด้วยค่ะในเรื่องของแชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์นะคะ
มอง
สวยเนาะตอนเข้ามาในกล้องโอ้ตายแล้วทำไงดี
ตอนนั้นคอนเซปต์อะไรเอ่ย
คอนเซ็ปต์วันนั้นก็คือผมสลวยสวยงาม แต่จริงๆก็อย่างที่บอกเอ่อเวลาปูร่วมงานกับเจ้าของแบรนด์ที่เก่งและสวยในใจปูก็รู้สึกว่าเราควรจะยกย่องผู้หญิงไทยที่ทำงานเก่ง แบบเป็นเจ้าของธุรกิจพันล้านใช่ไหมคะ Yes.
ค่ะ